สวัสดีครับผมเจอกับเกมพระพิฆเนศครับวันนี้จะเป็นยังไง มาตามกันได้เลยนะครับผม ดุมดุมดุมดีเหลือเกินครับเกมนี้ครับ นี่ครับเริ่มต้นเดิมพันเปิดระบบไปก่อนนะครับมี8บาท เกมนี้เดิมพันสูงสุดที่270เดี๋ยวลองปั่นให้ดูแล้วกันนะฮะ นี่5 ใบนี่ สำหรับสายมูไม่ควรพลาดครับเกมนี้มาแล้ว scatter มาตัวที่3มาโอเค โอ้โหเข้ามาแป๊บเดียวได้12 free spin ครับเพื่อเพิ่มตัวคูณครับกดเข้าไปเริ่มเลย มาดูกันครับเราจะบวกกันไปเท่าไหร่ วายมาแล้วครับ1ตัวครับเนี่ย2ตัว3ตัวมาแล้วครับเพื่อเพิ่มตัวคูณไปที่4เท่านะครับรับเงินรางวัลก้อนโตกันไปเลยครับผมดอกนี้จัดไปที่ 2,376 นะฮะ ไปกันต่อครับจากอีก9 free spin ต่อมาวายไปสะสมอีก1อีก2มาแล้วครับอีกขออีกตัวเดียวก็จะได้คูณ6ไป คูณ4ครับตอนนี้ขอวายอีกสักตัวครับนี่วายมา3ตัวอย่างนี้ก็ปังเลยครับนี่ พร้อมกับพวงมาลัยมารับเงินรางวัลก้อนโตกันไปเลยครับนี่ ดอกนี้แม่ ต้องได้เยอะแน่นอนครับมาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่4,000มาแล้วครับวางเงินรางวัลแล้วก็ สายมูไม่ควรพลาดครับเกมนี้บอกเลยครับ สล็อตพระพิฆเนศจากค่ายเกมเก่งนะครับโอ้โหรับเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์เลยนะนี่โอ้โห 12,000 เลยทีเดียว ไม่ธรรมดาครับคูณ6นะแต่อีก2 free spin สุดท้ายมานะครับพวงมาลัยมาอีกแล้วครับคูณ6รับกันเต็มๆเลยครับโอ้โหวายมาอีก2ครับได้คูณ8เข้าไป ที่ free spin สุดท้ายแตกไปที่72นะโอ้โหจังหวะนี้คูณ8เข้าไป576บาทเลยทีเดียว รวมเงินรางวัลทั้งสิ้น 18,162 บาท กดรับเงินรางวัลและไปลุ้นกันต่อได้ที่ วิธีดูกันแล้วกันนะฮะโอ้โหเกมนี้สุดยอดเงิน อ้าวมาอีกครับโอ้โห scatter พระพิฆเนศมาวายมาก็มาอีกหนึ่งครับ ลุ้นแบบ สุดโหดอ้าว เมื่อกี้มาแบบโคตรหลายตัวเลยนะเมื่อกี้นะแบบรัวๆครับ ถ้าอยากตามไปตามกันเลยนะครับ เป็นแป๊บเดียวนาที 16,000แล้วนะฮะโอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่น่าจับตามองและไม่ควรพลาดเลยทีเดียวครับเกมพระพิฆเนศเกมนี้